สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับวันอาทิตย์ มา คลิปนี้เดี๋ยวจะพาเจ้าฮีโร่ออกงานกันแล้วครับ จอดนานเลยทีเดียวโอ้โห เนาะตัดติดไหม ไม่รู้สตาร์ทติดหรือเปล่า ดูอะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไร น้ำมันอะไร มันเบรกวะ คือเดินน้อยใช่ปะ โอ้น้ำมันเบรกเกือบหมดดิเรา ตรงไหนวะอยู่ไหนมีวะ น่าจะอยู่นู่นแหละอยู่เทเลอร์นู่น มันเบรกอะ <coughs> ฮะ นี่คันนี้ ฮีโร่ กดแบตแตกวะ
ครับ
แล้ว ไม่เอากุญแจมา
อยู่รถไถ
ฮะ
เจออยู่รถไถเบอร์13
เอาแล้วเนาะเอาจังไหน มันแพง ติดไม่ติดครับรอชมได้ เฮ้ยระวังสปาร์กเด้อ นี่แหละ เรื่องหวยบอกแม่นบอกแม่น เผาหัวก่อนครับ 1 2ผมเผา3รอบเลย 3เราเอาตู้ชาร์จมา มันจอดนานดิแบต ไม่พอ เดี๋ยวเอาตู้ชาร์จ <laughs> จอดนานเดินไฟไม่พอเลย มันมีน้ำกันไหมเนี่ย มีอยู่ อะไรหลอกคักหลอกแน่ เดี๋ยวมาดูว่าแบต เหลือเยอะเหลือน้อย โอ้แบตเหลือน้อยตัวนี้ นู่น เร่ง ตั้ง7ตั้ง8มันขึ้นนี่ดู นี่ ถ้าแบตมันเหลือเยอะมันจะขึ้นนิดเดียวใช่ไหม เนาะ มันจะเร่งนิดเดียวอ่ะเนี่ยเร่งตรงนี้นิดเดียวมันจะขึ้น อันนี้เร่งจนเลข8เลยเห็นไหม เลข8ขึ้น แค่นี้เองดู นี่เร่งจะหน่อยก่อน กระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย เร่งก้าวเลยทีนี้ ตุ้นครับ เดี๋ยวมารอดูว่า เอจะเย็นหรือเปล่า โอเคหรือยังฮะ โอ้ยังขึ้นเยอะอยู่ เอาน่าจะติดแล้วแหละทีนี้ ทดสอบ เผาหัวก่อน สีเลยแล้วกัน ยะ ยะ โอ้เครื่องมันเย็นครับ เครื่องมันเย็นนะจอดนานครับ โอเคแล้ว โอ้ ปิดเลยแล้ว เธอ ตาติดแล้วเจ้าฮีโร่ ออกงานเลยครับ <laughs> เราปิดฝากระโปรงให้พี่ด้วย ต้องไปซื้อน้ำมันเบรกมาใส่ หลังจาก หลับไหลมานานครับ ตอนนี้ก็ จะพาไป ชาร์จแบตหน่อยพาไปนวดยางหน่อยครับโอ้โหดู โอ้ อุ่นเครื่องสักประมาณสัก10 นาทีก่อนนะครับ ดูครับ เอาเหรอปิดเลย ไปซื้อกับข้าวส่งทีมงานแล้วสายแล้วครับ เฮ้ยไม่แน่นเปิดไมค์ เปิดไมค์ เปิดไมค์เลย เอา อันนี้วางลงก่อนวาง อ่ะยกขึ้นหน่อย ปล่อยเลย เอ้าไม่มันไม่แน่นวะ เป็นไร โอ้ยมันต้องใช้ความรุนแรง เดี๋ยวถอยไปล้างก่อน เอาถูดิ เดี๋ยวพี่ฉีดน้ำให้ โอ้ยจอดนานครับโน่น โธ่ ไม่รู้ว่าเอยังใช้ได้หรือเปล่า เรายกอันนี้ขึ้นนี่ ไอ้ที่ปัดน้ำฝนอ่ะถูกระจกด้วย ถูกระจกข้างพี่ด้วยนะ เดี๋ยวพี่ยิงน้ำก่อน เอา เสียงนิ่มมากเลยครับดูอ่ะทุกคน สุดจัดเท่านั้นละ ฮีโร่ คันนี้รู้สึกว่าจะซื้อมารวมแมคโครตอนนั้น ราคาน่าจะอยู่ที่ 70,000 นะครับ 70,000 แต่คุ้มอยู่ครับเพราะว่า รถยังดีครับยังกิ๊กอยู่เลยเครื่อง พอแล้วทางนู้นเลย ไปทางนู้น รองบประมาณก่อนจะจัดสีให้ใหม่ เอาสีเทาแลมโบไปเลย โอ้ ยังบางๆอยู่เลยฝากระโปรงนะ แต่ผมติอย่างเดียวครับมันยังไม่ค่อยแรงอ่ะ มันต้องเกาะโบมันถึงแบบ มันเหยียบเบาๆหน่อยมันยังหนืดๆอยู่ <laughs> เครื่องมันเล็กไงเวลามันทุกน้ำมันไปมันหนืดมากครับ เหยียบแบบกดจนกว่าจะวิ่งนะครับ โอ้ จกนี้ด้วยพูดยังนี่ หน้ากระจกนะ เราพอแล้วขึ้นไปถูข้างบนนิดหน่อย นี่ บนหลังคานี่ ไปแล้วป่ะ พาลูกไป รำ พอละ เอ้ยถูสายนั่นนะพี่หน่อยดิ สายน้ำมันอ่ะ ไอ้ถูตัวเนี้ยเนี่ยตรงปากมันเนี่ย เออ ออกปะ เพื่อนอะไรวะ ดำดำ ละ โอเค โอเคครับไป ซื้อน้ำมันซื้อกับข้าวครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม